อุ้ย คือได้คนงานหลายแท้ สวัสดีค่ะพี่น้อง ป๊าด หญ้า นี่ก็มาหลกหญ้ายามแลงพี่น้องเอ้ย เอ้า คือบ่เห็นเมียมานำน้องมอส เกิดปัญหานิดหน่อยก็เลยมาช้า
อิหยังนะ จะไปไส จะไปไส
ไปปากช่องมา
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง หลกหญ้านำกันเด้อป้าลุง หญ้าหลายแฮงอีหลี ไปปากช่องเลยบ่ได้แวะเบิ่งเมีย อันเมียมอดบ่
บ่ได้ไปทางนั้น
แต่เจ้าก็เรียกว่า เขาไปเบิ่งเมีย
โอ้ย ก็เคยเป็นผู้สาวเจ้านั่นแหละ อาดัม
ฉันไม่ได้เป็นผู้ชายค่ะ ฉันเป็นกะเทยค่ะ ฉันไม่มีผู้สาวนะ
หรอ
ใช่แล้ว ฉันไม่มีผู้สาว ฉันไม่ได้เป็นผู้ชาย
เกิดปัญหานิดหน่อยพี่น้องเอ้ย เกียร์บ่ตก ไปเจองานศพเขาเลยก็ดวงซวยหน่อยหนึ่ง
ดวงซวยนะ เกือบเหยียบงัวเขา
หาละโลกไปหันเจ้าหัน สิมาหลกหญ้ายามแลงพี่น้องเอ้ย ปูนาก็เฮ็ดกับข้าวอยู่เทิง อันนี้ก็ 5 โมงครึ่งละ ก็สิลงหลกหญ้าซะก่อนแล้วจั่งสิขึ้นมาอัปเดตให้เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันค่ำมันมืดเนาะ ขออนุญาตวางเด้อค่ะ กระเป๋า บรรยากาศยามแลงดีอีหลีเด้อพี่น้อง ยังบ่ได้เคิ่งเลยพี่น้องเอ้ย หลก
ตุกหัวเสือตุกอัน
20 ลิตร
20 ลิตร
โอ้ย แมงปอหั่นนะบินเต็มอยู่
โอ้ย ชั่วโมงเดียวเบิด
พู้น
คือบ่ต้ม
หลก ไอ้ดำหลก สิยืนเว้าอยู่นี่
ตั้งไว้อยู่เฮือนพู้น แล้วก็เปิดกิน
20 ลิตร ตุกอนามัย แพงคำต้มใส่ขึ้นมาแต่เถียง
โอ้
ต้มแล้ว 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 ใส่คือบ่เอาลงมา
บ่ได้ หลกหญ้าให้มันแล้ว
หญ้านี่จะสิเบิดเลย
เฮาเฮ็ดนาทีเดียวเบิด
มันกินเนาะ อันนี้มันโปมพญานาคดูดชัดๆ แล้ว
นั่นถือกระเป๋าเขาอีกเลย ทีบนะ
น้องดำอกหักท่านผู้ชม
ใครอยากรู้ว่าอกหักยังไง อยู่คลิปคุณอาวด้วยค่ะพี่น้องขา
บ่แม่น บ่ได้อกหัก แต่ก็บ่ได้เสียใจ
แต่ก็เสียเสีย
<laughs> ไอ้ดำ ใจคอยหัวละ
อันนี้ โอ้ย บ่ได้อกหัก แล้วก็บ่ได้เสียใจ แต่ว่ามาคิดทีหลังแล้วก็เสียดายเงิน
อันจะเบิดเท่าใดก็ 2,000
บ่ฮอด
เบิดนำหยัง
ก็เบิดนำเบียร์
ดึกกาแฟแล้ว
เฮาก็ไปสามมื้อแหละ ไปสามมื้อ
แค่มันไปหยัง
มันเป็นเมีย
ไปสามมื้อแล้ว
เอาบ่ดีแท้คือขึ้นไวแท้
เจ็บมือ
โอ้ย
มือมันโป่ง
ลงไปเรื่อยก็สิแล้วแล้วนี่
มือแตก บ่เห็นว่า
หัวยังในน้ำปัก
มึงสิเอาอยู่ค่าแรงน่ะดำ
เอา เอา
มึงบ่ต้องพูดมาก คันละลกไป
ค่าแรงนะไปนอนไว้มึง ยกหอแล้ว 20 บาท บ่ได้ซื้อน้ำแข็งที่ลงไง
ไปซะเอื้อย
ตกลงสู้ปรุงหรือยัง
ซะเอื้อย
โอ้ย จนกินเลย
ป้าเงาลงหมดไปอยู่ขี้ดินแก่นเนี่ย
บ่ได้ เขาบ่ได้จำเป็น
บ่มันทรมาน
เขาบ่ได้จำเป็นที่จะไปมุดดินแก่นคือเจ้า ข้อยนะ ข้อยต้องเซิร์ชแบบว่า อิหยัง เชิดหน้าสู้ตาอยู่เทิง
ข้อยบ่ได้ซีเรียสกับความฮักเจ้า
เขาบ่ได้ซีเรียสได้ ข้อยก็เอาบ่ได้ ข้อยก็บ่เอา <laughs> แม่นสิคือเจ้า
เฮานี่เอาบ่ได้ เอาไปเลย บ่ต้องสน
แม่นสิคือเจ้าถืกแทงข้างหลัง ถืกแทงข้างหลัง 13 ปี น้องดำ 13 ปีเด้อพี่น้อง
อันเล่นซาวนะ ช่วงนั้นนะ
ตั้งแต่เข้าห้อง ตั้งแต่เข้าห้อง ม.2
ปีกายแน่
ม.2
ปีกายนี่บ่
บ่แม่น ปีกายเฮาบ่ได้รู้จัก
ปีนี้
ปีก่อน
ปี ม.2 นี่แหละ ม.2
ปีนี้ ม.ใดซะ คันเข้า
คันเข้าก็ ม.3
น่ะ กับปีกายนี่ กับปีกายนี่แหละไอ้ดำ เออ ยังบ่ทันฮอดปีกาย ยังบ่ได้ฮอด ยังบ่ได้ฮอดปีกาย
คบตั้งแต่เฮาเข้าโรงเรียนช่วงแรกๆ เออ มาฮอดบุญนำมุง
นางเพิ่งอกหักหว่างหนึ่งนี้
ไปเล่นนำเขานะ เขาอันเอาหยังให้กิน
ต้มไก่
ต้มไก่ใส่หยัง
ใส่หยัง
บ่มี บ่ได้ใส่ ใส่แบบ ใส่หม้อ ใส่บักพริกแป้งนัว
เขาใส่ เขาใส่อัน
มึงไปกับไผ มึงไปน่ะ เวลามึงไปน่ะ
ไปหลายคนแล้ว บักบี บักลัน หมอดิน หลายคนอยู่ จักไผนี่ลืมแล้ว
เบิดในหั้นเจ้าน้อยกว่าหมู่
ส่ำกันเบิด
แม่นติ
แม่น บ่ส่ำแต่หมอดิน หมอดินใหญ่กว่า หมอดินก็แอบมักสาวไต
อ้าว สาวใส่ว่าบัดนี้ติใส่เนาะ
เด็กกูนี่
ที่บ้านน้ำเขียน
มีแต่เด็กกูแหละแถวหนองตะเคียนนะ
อีเอฟซี อีเอฟซีข่อยเด้อบ่ไอ้ดำ
สาวตีนั้น
เอฟซีข่อยเบิดได้บ้านน้องนกเขียนน่ะนะ
อีดำๆ นั่น
ฮูปก็ยังมีอยู่ได้นำข่อยนี่
อีดำๆ คือเฮานี่แหละ
อีดำๆ เตี้ยๆ บ่
เออ เตี้ย เด้อ มันขาวแล้วเด้อ มันขาวแล้ว
เอฟซีข่อยเห็นข่อยแล้วก็ขอถ่ายรูปนำข่อย จักไผจักจ่านี่ อันบ้านน้องนกเขียนมาหือม่วง
แม่ เอ้ย ถ่ายรูปแน่
อ่ะ ลง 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 น้องแคน ใกล้สิขึ้นแล้วนี่
ถิ่มมาใส่ถุงข่อยนี่ซะ
แล้ว
บ่แล้วเด้อ
ลงไปมาดามเอื้อย มันแล้วไว
สิลงไปลกต่อพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นหาบ่อนวางกระเป๋าก่อนมันเปื้อน
6 โมงแล้วนี่
ยามมาซ้ำ ยามมาซ้ำกันแล้ว
น้องมอดลกไวได้น้องมอดนี่
มาเงินงาม
เอาร้องไอ้ดำนะ
ก็เอิ้นขวัญ
เปิดเพลงเสียงดังจนเป็นตาม่วน
ให้ แต่งงานกันนี่ผู้สาวเก่าอันน้อง
เป็นหยังเฮาขี้ฮ้องไห้ จะเป็นตา
ดัง ถ้าเฮาเล่าเรื่องออกไปทั้งเบิดนี่ดังเลย
โอเค ไอ้ดำจังสั้นแหละ สองพี่น้องขยันมากเลยครับพี่น้องเอ้ย ลกไฮ่นี้ลาสิขึ้นไปลกนาโนนพี่น้อง ไอ้ดำนะเมือพี่น้องเอ้ย นี่เราก็มาต่อคลิปเมื่อวานพี่น้องเอ้ย ไปเปลี่ยนเงินเมื่อวานนี้ แก้บ่ได้พี่น้องเอ้ย กล้องวงจรกะมั่วคือหยังนี่ เฮาบ่เห็นว่าแบงค์อิหยังซ้ำ ก็เลยบ่ได้เลย ก็ปล่อยเลยค่ะ ทานไปเลย 500 บาท ถือว่ามีกรรมกับเขา ถือว่าเคยเอาของเขาแต่ชาติที่แล้วก็มาใส่ชาตินี้ ขอให้เบิดเวรเบิดกรรมมันนี่ก็ได้ มาลกกล้าพี่น้องเอ้ย บัดนี้ลกหญ้า น้องแนนกับน้องแคน ไอ้ดำน่ะเมือมาหาสากแบตแต่มื้อเช้านี่กะเมือเลย เพิ่นว่าอยากพักผ่อนจักสองมื้อว่าซั่น หญ้าบ่ได้หยาบบ่ ก็สิลงหลกหญ้าพี่น้องเอ้ย หลกหญ้าแล้ว แล้วก็จักสิได้ฮอดไสเด้ ไฮ่นี้ก็ได้ บ่ได้หลายก็ได้จักครึ่งหนึ่งก็ยังดี มื้อแลงต่อมื้อจั่งหลกกันนาโนน ตอนนี้ยายมั่งก็เจ็บแฮงพี่น้องเอ้ย คุณอา คุณอาวก็แล่นเข้าไปตรงนั้นนี่ ยายมั่งก็ โอ้ย จักสิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ย เรื่องยายก็ได้ ที่จริงลาวอยากไปแต่มื้อก่อนพู้นพี่น้อง ไคแต่มันบ่แดดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย พายุก็คือสิเข้าอีกอยู่ หากมื้อนี้ยังบ่เห็นฝนตก เมื่อคืนนี้ฝนตกตอนไปเฝ้ายายพี่น้อง ดีแต่เฮาเข้าไปฮอดบ้าน กำลังนอนหลับ นอนแซบ นอนเจ็บ นอนนัว <laughs> ก็บ่ได้แซบดอกพี่น้อง นอนก็ได้ กำลังนอนเนาะ ทั้งฝนทั้งลมมาเมื่อคืนนี้ ตอนนี้ก็รู้สึกปวดหัวอยู่พี่น้องเอ้ย เอาซินก็ไปหาเห็ดตอนนี้นะพี่น้อง อยู่แต่น้องสละผู้เดียวอยู่เถียงก็ได้ คุณอาคุณอาก็ลงมาบ้านใหญ่ สวยกะสิมาหลกหญ้า 11 โมงครึ่งจะขึ้น ประมาณ 30 นาที 40 นาที ตอนนี้ก็ 10 โมง 45 พี่น้องเอ้ย ส่งไอ้น้อง ส่งไอ้น้องลงก่อนเนาะ เมื่อวานนี้หลกไฮ่นั่นพี่น้องแล้วแล้ว ไอ้ดำอกหัก <laughs> มื้อนี้ไอ้ดำเมือ <laughs> ก็เลยบ่ได้เห็นไอ้ดำอกหักเลยมื้อนี้ มันมีหัวลมมาพี่น้องเอ้ย ดูสิ ใบไม้ โอ้ มีลมพัดมา ลมหยังเด้เนาะนี่ ลมอีหยังวะ คือมีลม ฮะ เอ้า คือมีลม ลมพัดอีหยังหึ พอเรื่องยายมังมาแล้วก็โอ้ยเมื่อยพี่น้องเอ้ย ไปนอนเฝ้าทุกมื้อทุกมื้อ มื้อคืนนี้สาวเอื้อยก็บ่ได้ถ่ายคลิป มื้อนี้เพราะว่าเมื่อย คุณอาวก็แล่นออกไปเลยบัดนี้ ตามกันอึกกระทึกอยู่ อันนี้ก็ปะให้สองอ้ายน้องเพิ่นหลกไปก่อนพี่น้องเอ้ย สาวเอื้อยก็สิลงหลกนำหลัง คือมีลมบ่ หือ แปลกเด้อมื้อนี้ แต่เก่าคือบ่เห็นมีลมพัดแบบนี้ แต่เก่าคือบ่เห็นมีลมส่าแหม มื้อนี้เพิ่นเป็นอิหยัง บ่ว่าลมส่าหยังเด้อพี่น้อง เบิ่งใบไม้ โอ้ย เสียงลม ดูใบข้าวปลิวไสวตามสายลม โอเคพี่น้องเอ้ย สิลงหลกหญ้าซะก่อน มาฮอดนี้ก็สิขอตัวไปก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ หลกหญ้าก่อนพี่น้อง ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นแหละเนาะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อ ผิดพลาดตัวใดก็ขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ยังไงก็ฝากเบิ่งฝากชมคือเก่าเด้อจ้า ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ